สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ CB สามร้อย อาร์ เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น shad สี่สิบเจ็ด นะครับ shad สี่สิบเจ็ด ตัวนี้เป็นรุ่นทับทิมแดง ขนาดความจุ สี่สิบเจ็ด ลิตร ใส่หมวกได้ถึง สอง ใบเต็มนะครับ กล่อง shad จะมีขอบยางด้านบนกันกันน้ำรอบใบนะครับ ครอบทับจุดนี้อีกชั้นหนึ่ง กันน้ำอย่างดีเลย มีรุ่นทับทิมแดงกับทับทิมขาวนะครับ ฝาด้านบนก็จะมีเป็นรุ่นฝาเคฟล่า ฝาขาว ฝาเทา ฝาขาว ฝาเทาจะราคาแพงกว่านิดหน่อย นี่ครับ ใส่หมวกได้สองใบเต็ม ยางตัวนี้เป็นยางแข็งๆนะ นี่ อะไหล่ทุกชิ้นสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกับ ซี บี สามร้อย อาร์ ทางร้านเรามีกล่องให้เลือกเพียบนะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลย มีบริการติดตั้ง หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีจัดส่งให้นะครับ